สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนั่นเองค่ะ วันนี้มุกกี้มาในลุค everyday นะคะ แต่ก็ดูมีอะไรไม่ได้แบบว่าโอ้โหแบบใสมากจนแบบว่าเหมือนไม่แต่งนะคะเป็นลุคที่แต่งแต่ว่าแต่งแล้วดู glam ดูดีนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปงานกลางคืนต่อเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีลิปแล้วก็ออกไปนอกบ้านได้เลยนั่นเองนะคะ ก็ใครดูลุคนี้ก็ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะมุกกี้ได้ลง primer นะคะไปแล้วเป็นของ Laura Geller ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของรอยแดง แล้วก็ช่วยให้ makeup นะคะติดทนนานมากขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องของคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็กำลังจะลงนี่นะคะ Clinique เอ่อ Stay Matte Oil Free Makeup นะคะ เป็นรองพื้นตัวเดียวเกือบในบรรดาทั้งหมดที่ใช้เราไม่แพ้ ก็จะใช้ Beauty Blender นะคะสำหรับลุค everyday makeup ของมุกกี้นะคะ ก็เป็นลุคที่ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก แต่จะเน้นเรื่องดวงตา แล้วก็งานผิวนะคะ ซึ่งตอนนี้มุกกี้เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากนะคะ อย่างที่เห็นกันก็ เป็น พี โอ ดี นะคะ Perioral Dermatitis เป็นผื่นรอบปากแบบสิวผดรอบปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งผู้หญิงหลายคนก็เป็น แต่ก็อาจจะไม่ได้เฉลียวชะล่าใจว่ามันเป็นโรคนี้นะ ซึ่งก็ลองไปดูนะว่าเราเป็นไหมอยู่ดีๆก็มีผื่นขึ้นมาไม่มีสาเหตุ นะคะก็จะใช้ตัวเดิมนี่แหละเป็นคอนซีลเลอร์ไปเลยเพราะว่าอย่างที่บอกแพ้เกือบทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ระวังสุดฤทธิ์ในการแต่งหน้านะคะ ก็ใช้รองพื้นตัวเดิม ของคลินิก ตัวนี้เนี่ย finishing จะเป็นแบบ matte นิดนึงนะคะ ซึ่งชอบเพราะมันเป็นรุ่น oil free ค่ะ แล้วก็เหมาะกับอากาศบ้านเราแหละ ก็ที่ซื้อมาใช้เนี่ยเพราะว่าถ้าจะกลับไปประเทศไทยในเดือนเมษาก็คงจะไม่รอด ถ้าจะใช้เป็น glow อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง high end หลาย ๆ แบรนด์ตอนนี้แพ้หมดเลยนะคะ ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลง แป้งกันนะคะ ซึ่งมุกกี้ต้องบอกว่าช่วงนี้แบบระวังเรื่องแป้งมากก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ Pure Skin Minerals นะคะ ก็ลงให้ทั่ว นี่นะคะ เป็นของ Esprit นะคะ ซื้อจากญี่ปุ่นมา ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน foundation ในตัวนิดนึงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยให้มันแบบติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนียนมากขึ้น ก็จะวนเข้าไปบนผิวหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมุกกี้ตอนนี้นะ ถ้าแพ้เครื่องสำอางเนี่ย ก็จะคันขึ้นมาเลยค่ะ แบบว่า แดงแล้วเป็นปื้นขึ้นมาคันเลยนะคะ อันนี้ขึ้นมานิดนึงตรงนี้ แต่ว่า ไม่เป็นอะไรมากก็ถือว่าผ่าน primer potion ตัวเดิมตัวดังของเขา ค่ะ มันก็จะลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ โอเค ต่อไปนะคะ Eye Shadow ของเราวันนี้ก็จะเป็นอยู่ใน Pro Artist Palette ก็จะเป็นของแบรนด์ Makeup Geek นั่นเองค่ะ เมื่อกี้จะใช้สีประมาณนี้ลงไปก่อน แล้วก็จะคัดเบ้าด้วยสีน้ำตาลนะคะ ก็ใช้มือเลยนะคะ ก็ใช้สี ออกแบบ pink gold ประมาณนี้นะคะ ออก copper copper ลงไปเล็กน้อย เพราะมุกกี้ใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้า ทีนี้เนี่ยพอลงสี copper มันรู้สึกตัดดีอะค่ะ ก็สวยดี แล้วใช้แปรงพุ่มๆอย่างนี้นะคะ จุ่มสีไฮไลท์ที่จะเป็นสี transform ในการ blend นะคะ แล้วก็ blend เมื่อกี้แต่ตอนนี้จะแต่งมาให้เบ้าตาสูงเกินไปนะคะ เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันมันมันเยอะเกินอะมันดูไม่ everyday แต่ก็เป็นคนตาตี่เพราะฉะนั้นก็ คัดเบ้าน้ำตาลก็เยอะนิดนึงนะคะ ไม่น้อยจนเกินไปไม่มากจนเกินไป แล้วก็ช่วงนี้ชอบสีนี้มากเลยอะเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นของ เอ็กซ์ นะมุกก็จะลงนิดนึง ตรงปลายตาให้ดูมีแบบมีสีเข้ม ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ ใช้แป้งฝุ่น อัดแข็งนะคะ แล้วก็เก็บความสะอาดนิดนึงนะคะ นิดหน่อย พอประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมุกกี้เป็นคนติด glitter มาก glitter เนี่ยก็จะเป็น ตัวสีนี้นะคะมุกกี้ก็จะลงไป นิดนึงตรงแถวตานี่นะคะ โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยว แต่งให้ไปแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันนะคะ โอเคนะคะ เราก็ ทำการนะคะไฮไลท์หัวตาด้วย Mary Lou นะคะของ The Balm แล้วก็จะที่หัวแล้วก็ ลากประมาณอย่างนี้นะคะ อ่าเสร็จเราก็จะใช้เป็น Eyeliner Beauty People นะคะ เขียน จากปลายตามาจนถึงกลางตานั่นเอง นะคะประมาณนี้เสร็จเราก็จะใช้ eyeliner ของ Mistine นะคะ Mistine Super Black Eyeliner นะคะ เขียนที่ตา แบบวิ่งอย่างนี้ไป อ่าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับงานคิ้วนะคะมุกกี้จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ ของ Soap and Glory เขียนหางก่อน พอได้หางแล้วก็ใช้ คิโกะนะคะ เป็นแป้ง เติมลงไป ก็ใช้สีอ่อนนะคะ ลงที่หัว Contour กันนะคะ contour เมื่อกี้ก็ใช้ของ Makeup Geek แล้วก็ brush ของ Makeup Geek นะ ก็จะใช้แปรง ลง brush ก่อนนะคะ ที่พวงแก้ม ต่อไปนะคะจะเป็น contour นะคะเมื่อกี้ก็ใช้ตัวเดิมของ Makeup Geek นะคะมันก็จะลง contour ไปนะคะ อย่างรวดเร็วอันนี้คือเป็นการแต่งแบบ everyday จริงๆ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยมากมายนะคะสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาเยอะนะคะในตอนเช้า ก็จะไหลดั้งนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ เกลี่ย ที่ชอบใช้เป็นนิ้วเลยค่ะ เพราะว่ามันสะดวกดี เสร็จแล้วก็จะเป็นการไฮไลท์นะคะมันก็จะใช้ไฮไลท์ของ The Balm เนี่ยค่ะ Mary Lou นะคะ ปัด ไปเลย สุดท้ายแล้วนะคะ มาในส่วนของลิปสติกนะคะ ก่อนที่มุกกี้จะไปติดขนตาปลอมนะคะ ลิปสติกของมุกกี้วันนี้ก็จะเป็น ง่ายๆนะคะ สบายๆแบบชิลๆนะคะ Kylie Jenner นั่นเองนะคะ ลิป Kylie นะคะ Matte Liquid Lipstick นะคะ อันนี้สี Ginger มันจะออกส้มๆ ช่วงนี้คือเหอะทาลิปสีส้มมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู แต่มุกกี้จะไม่ทาให้มันหนามากนะคะ เนื่องจากมันเป็น everydaylook มุกกี้จะใช้นิ้วเนี่ย tap tap เอา ให้มันดูนัวๆออกมานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมุกกี้จะติดขนตาปลอมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวทำผมแล้วเดี๋ยวก็มาดู finishing look นี้กันค่ะไปติดขนตามาแล้วนะคะ ชอบกันไหมเอ่ยลุคนี้ก็อย่างที่บอกเป็น everyday look แต่พอติดขนตาไปก็จะดู glam ไปอีกแบบนึงนะคะ ขนตาที่มุกกี้ใช้คือ On Baby Lashes นะคะ เบอร์ To Die For สวยมากเลยเห็นปะ มันแบบ ปังและเต็มมากๆเลยนะคะ ชอบลุคนี้กันหรือเปล่านะคะ ก็ไปประยุกต์ใช้กันได้ใครที่ชอบปากออกชมพู ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ กับลิปสีชมพูที่อาจจะแบ๊วกว่านิดนึงแต่มุกกี้เนี่ยทาสีชมพูไม่ค่อยขึ้นนะคะก็จะเป็นสีส้มแทนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อยากดูลุคไหนนะคะ ก็สามารถที่จะ request กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe นะคะมุกกี้นะคะได้ที่ YouTube ช่องนี้เลยนะคะ Mookie Mukkarin แล้วก็ Instagram Facebook Fanpage Mookie Mukkarin เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ